ไอเสือเนี่ยก็คือแย่งไมค์แล้วเอาไปตอบเองเลย สงครามส่งด่วนค่อนข้างดัง เขาก็ทำล้อสงครามส่งด่วนเลย กูต้องทำทุกอย่างเลย จนไปถึงกับงานที่กูไม่ต้องทำอะไรสักอย่าง ตอนนั้นเขาเขียนด่าเลยว่า fuck you dick fuck you dick dick อะไรประมาณนั้นอะกูเป็นไส้ติ่งอักเสบไอ้ซ่าผม เกลียดงานกลุ่มครับ แล้วผมก็เชื่อว่าอีกหลาย ๆ คนก็น่าจะเกลียดงานกลุ่มเหมือนกัน ย้อนกลับไปตอนมหาวิทยาลัยปีหนึ่งเนี่ยไม่ค่อยมีเพื่อน เพราะว่าเหมือนทุกคนในคณะเขารู้จักกันอยู่แล้วทำให้ผมหากลุ่มค่อนข้างยาก ผมก็เลยต้องแบบไปติดสอยห้อยตามกับคนกลุ่มที่คนไม่ครบ ซึ่งงานกลุ่มหลายอันผลงานออกมาค่อนข้างแกว่งนะ มีตั้งแต่ได้เต็มยันเกือบไม่ผ่าน มีบางอันที่ต้องกลับไปทำใหม่ก็มีเหมือนกัน ทีนี้เนี่ยเหตุผลที่ผมไม่ชอบงานกลุ่มก็ ผมไม่ค่อยชอบคุยกับคนอื่น คือเกรงใจไม่กล้าสั่งงานเพื่อน ไม่กล้าทักท้วงเพื่อนว่าอันนู้นอันนี้ไม่ดีชอบทำงานคนเดียวรับผิดชอบคนเดียวมากกว่า ระดับความยากในการทำงานเนี่ยผมมีตั้งแต่งานกลุ่มที่กูต้องทำทุกอย่างเลย จนไปถึงกับงานที่กูไม่ต้องทำอะไรสักอย่าง ก็ไปสุ่มเอาเองแล้วกันว่า <laughs> มันจะได้กลุ่มแบบไหน ซึ่งหลังๆมาเนี่ยก็พอพอเริ่มมีกลุ่มเพื่อนที่คุยประจำแล้ว ก็จะไปสิงอยู่กลุ่มนั้น งานมันก็จะออกมาคล้ายๆเดิมจะเป็นสภาพที่แบบแยกงานกันทำก็คือทำยังไงก็ได้ให้แม่งเป็นคล้ายๆงานเดี่ยวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ก็คือแยกส่วนกันทำเสร็จปุ๊บก็เอามาประกอบกันใหม่ ทีนี้เนี่ยมันก็มีงานหนึ่งงานกลุ่มอันหนึ่งที่ผมกังวลน้อยที่สุดในณตอนแรก แต่สุดท้ายแล้วงานนี้เป็นงานที่แบบตราตรึงใจ ผมจนมาถึงทุกวันนี้เลย ทั้งในด้านดีแล้วก็ไม่ดี งานกลุ่มมันเป็นงานเกี่ยวกับวิชาบัญชี ซึ่งไอไอวิชาบัญชีนี่ขึ้นชื่อเรื่องความยากชิบหายเลยละทั้งสอบทั้งงานนี่คือแบบ my god คือยากจริง แต่ในความโชคร้ายนั้นก็มีความโชคดี ผมได้อยู่กับคนที่โคตรเก่ง เป็นเหมือนคะแนน top sec ผมก็แบบอ๋อกูสบายแล้ว กูงานนี้กูฉลุยแน่นอน ลักษณะของไอ้ top sec คนเนี้ยนะจะดูเป็นคนที่เหมือน up stat ทุกด้านเต็มหมดเข้ายิมร่างกายกำยำมีกล้าม เรียนก็ระดับอย่างที่บอกอะ top sec แล้วก็ไม่ได้เหมือนว่าเรียนท่องท่องจำจำไปไปทำนะ คือเรียนแบบเข้าใจเก่งแบบเข้าใจจริง ๆ สามารถ adapt apply หรือแก้ปัญหาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอะไรได้หมด แถมแฟนสวยด้วยนะ เรียกได้ว่าเป็นผู้ชายในอุดมคติเลยจริงๆ ผมตั้งชื่อเขาว่าเสือแล้วกัน หลังจากนั้นพอเริ่มงานโดยมีเสือเนี่ยเป็นหัวหน้ากลุ่ม คอยแจกจ่ายงานซึ่งแจกจ่ายออกมาได้ดีเลย ตอนแรกผมจะทำงานกลุ่มเกี่ยวกับโค้ก versus Pepsi มั้งอ่ะแล้วผมก็รีบกลับรีบกลับไปทำเพราะว่าจะได้ไม่ได้มีงานค้าง ผมก็แบบตั้งใจทำเลย เชื่อกูทำงานอยู่กับคนเก่งขนาดนี้กูต้องแบบกระตือรือร้นหน่อย กูก็แบบไปนั่งฟังบทวิเคราะห์นั่งฟังเก็บข้อมูล blah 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 ซึ่งปกติผมจะไม่ทำนะ ปกติผมแบบ เฮ้ย ChatGPT generate นู่นนี่นั่น แต่ครั้งนี้คือผมแบบอยากทำงานให้มันออกมาดีจริง ๆ ก็เลยแบบตั้งใจ research ตั้งใจเขียน แต่ว่า เสือเนี่ยเขาแบบไม่รู้คิดอะไรอยู่อยู่ดีก็แบบไปจ้างรุ่นพี่ช่วยไกด์วิชานี้ให้หน่อยคือรุ่นพี่คนนี้ก็ค่อนข้างเก่งเลยเก่งดูดูเก่งกว่าเสืออีกอะคือกูรู้สึกว่าเสือนี่ก็คือแบบระดับเก่งมากๆแล้วอะแต่ว่ารุ่นพี่คนนี้นี่คืออีกเลเวลหนึ่งเลยเขาก็มาช่วยไกด์แล้วก็บอกว่าหัวข้อไอ้โค้ก versus เป๊ปซี่นี่คือยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยจะเปลี่ยนหัวข้อเป็นบริษัทที่ล้มละลายเจ้าหนึ่งในไทยเออซึ่งแบบเออที่คุณพูดมามันก็ make sense make sense มากๆเลยแหละแต่ผมทำไปแล้วผมทำโค้กเป๊ปซี่ไปแล้วแต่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 กูไม่ไม่ได้พูดออกไปเพราะว่าก็ที่เขาพูดทุกอย่างมัน make sense อ่ะกูทำใหม่ก็ได้เวลา สามสี่ วันที่กู research นั่งทำงานนั่งปวดหัวกับบัญชีโค้กเป๊ปซี่กูแบบก้อนหายไปเลยอ่ะตามนั้นก็ได้ทำไอ้บริษัทบริษัทล้มละลายก็ได้หลังจากนั้นผมก็พยายามทำไปเรื่อยๆแล้วก็คอยปรึกษาเสือไปเรื่อยๆบ้างว่าแบบเออตรงนี้ทำยังไงคือเหมือนแม่งแม่งเก่งมากเลยคนเนี้ยแบบถามอะไรไปก็แทบจะตอบได้ทั้งหมดแล้วผมก็ทำงานต่อไปประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้งแล้วก็งานก็เสร็จอ่าทีนี้ก็เหลือลงสไลด์ซึ่งในตอนนั้นอะผมเป็นคนที่ทำสไลด์ได้ห่วยห่วยบรมอะผมก็เออก็ไม่อยากไปเพิ่มงานเออเสือแล้วอะเพราะว่าเขาก็ดูจะเป็นคนแบบทั้งทำงานในส่วนของตัวเองแล้วก็ไปทำของส่วนคนอื่นด้วยเออผมก็เลยทำสไลด์พอที่ผมจะทำได้ทำเสร็จไปแล้วก็ไปนอนไอสัตว์ตื่นมาอีกวันเจอข้อความเขียนทับบนสไลด์ผมซึ่งผมเดาว่าเป็นเสือเขียนเพราะว่าเขาดูงานของทุกคนตอนนั้นเขาเขียนด่าเลยว่า fuck you dick fuck you dick อะไรประมาณนั้นอะแบบเหี้ยตอนนั้นคือแบบก็ก็โกรธนิดนึงแต่แบบเออกูก็รู้สไลด์กูมันก็แย่จริงๆแหละแต่ต้องด่ากูขนาดนั้นเลยวะแต่ถ้าให้ผมเดานะเขาน่าจะกำลังที่จะแก้สไลด์นั่นแหละก็เลยเขียน mark ไว้เฉยๆว่าหน้านี้ต้องแก้นะหน้านี้ต้องแก้นะอะไรประมาณนั้นแต่กูตื่นมาอ่านพอดีมันก็เลย <laughs> มันก็เลยเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นนะซึ่งหลังจากผมเห็นข้อความนั้นผมก็ทำเป็นเหมือนไม่รู้เรื่องแล้วก็ทำงานต่อไปเรื่อยๆคุยกับเขาปกติอะไรอย่างนั้นแล้วก็ให้เขาแก้สไลด์ส่วนหนึ่งแล้วก็ถามความเห็นจากเขาส่วนหนึ่งว่าแบบเออทำสไลด์ยังไงให้สวยทำยังไงให้อ่าออกมาดูดีอะไรเงี้ยเขาก็ช่วยปกติซึ่งกูไม่รู้หรอกว่าลับหลังเขานินทากูอะไรหรือเปล่าแต่ช่างแม่งเถอะกูได้พัฒนาตัวเองกูโอเคละแต่ความบรมในโปรเจกต์ครั้งนี้แม่งยังไม่จบเลยกูอยู่อยู่ดีประมาณอาทิตย์หนึ่งก่อนที่จะไป present กูปวดท้องปวดท้องแบบอยู่ สองสาม วันมั้งแล้วแบบไม่หายสักทีเว้ยก็เลยไปบอกพ่อแล้วก็พ่อก็แบบเออลองไปหาหมอแล้วก็ตรวจขึ้นมากูเป็นไส้ติ่งอักเสบไอ้ซ่าแล้วต้องผ่าตัดเลยณตอนนั้นอะแล้วต้องนอนโรงพยาบาลโชคดีที่เป็นการผ่าตัดแบบ recovery เร็วประมาณ สามสี่ วันก็หายแล้วมั้งแต่ในจังหวะที่ผมนอนโรงพยาบาลเนี่ยก็มีแบบไอ้เสือเป็นนัดรุ่นพี่ที่จะแบบซ้อม present ให้เขาฟังอีกกูก็เลยไปแม่งแบบออนไลน์อะโดยที่กูยังแบบมีสายน้ำเกลือกูยังแบบนอนโรงพยาบาลอยู่อย่างนั้นอะกูก็ mock present กับพี่เขาไปผ่านมาได้ด้วยดีเขาไม่ไม่ได้ติอะไรเท่าไหร่ก่อนวัน present หนึ่งวันเนี่ยผมนอนไม่ค่อยหลับเลยเพราะว่าทั้งกังวลเรื่องการ present ด้วยแล้วก็ทั้งเจ็บจากการผ่าตัดด้วยทำให้วัน present เนี่ยผมไม่ค่อยพร้อมเลย ในวัน present เนี่ยก็จะมีอาจารย์สองคนมาคอยนั่งฟัง คนหนึ่งก็เป็นคนที่สอนวิชาบัญชีผมมาเรื่อยๆนั่นแหละ ส่วนอีกคนเป็นแบบอาจารย์ที่ดูเนี้ยบตลอด เขาใส่สูทตลอดเวลา ใส่แว่นดูทรงแบบมาครั้งแรกแล้วผมรู้สึกได้เลยว่าเขาแบบเป็นเจ้าเจ้าคนนายคน ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน ซึ่งอาจารย์คนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่คนเก่งเว้ย แต่เขาเป็นอาจารย์ที่เก่งด้วยนึกออกปะว่าคนที่เก่งก็คือมีผลงานมากมายเรียนได้เกรด C เกรด A ก็ว่าไป แต่อาจารย์ที่เก่งเนี่ยคืออาจารย์ที่สามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียนโดยที่นักเรียนแม่งไม่หลับแล้วไม่เล่นมือถือไปก่อนได้อันนั้นผมนับว่าเป็นอาจารย์ที่เก่ง ซึ่งอาจารย์คนนี้คือสองอย่างรวมกัน คือมันเป็นไม่กี่วิชาที่ผมแทบไม่หยิบมือถือขึ้นมาเล่นเลย ระหว่างที่อาจารย์สอน แถมผมยังแบบฟังแล้วแบบอยากตั้งคำถามตลอดเวลา แล้วเขาก็ให้คำตอบที่ professional มาก แล้วถึงแม้ว่าเนี่ยอาจารย์จะดูแบบดูเก่งดูขรึม แต่ว่าอาจารย์เป็นคนที่ friendly มาก ผมเห็นคอนเทนต์ในโซเชียลมีเดียเขาตลอดเลย ทั้งของคณะของมหาลัยหรือของส่วนตัวของเขา เขาก็ไม่ได้ดูเป็นคนที่ถือตัวหรือเข้าถึงยากอะไร อย่างมีคลิปหนึ่งผมชอบมากเลย เขาทำคลิปหาเสียงใช่ไหม แล้วตอนนั้นสงครามส่งด่วนค่อนข้างดัง เขาก็ทำล้อสงครามส่งด่วนเลย ผมดูแล้วก็ตลกดี ซึ่งก็นั่นแหละ เขาก็เลยเป็นหนึ่งคนที่ผมค่อนข้าง respect เขามากทั้งด้านการเป็นอาจารย์ที่เก่ง และด้านการใช้ชีวิตของเขา แต่ปัญหาคืออะไร ถ้าอาจารย์เก่งขนาดนี้มาฟัง present เกิดอะไรขึ้น อาจารย์นี้ก็จะถามถามจี้ประเด็นไปเรื่อยๆ ไอ้กลุ่มที่โดนแล้วแบบไปไม่เป็นเลยคือ อาจารย์แม่งเปิด Google แล้วโชว์ให้ดูเลยว่ามึงก๊อปมาจากตรงนี้ใช่ไหมไอ้กลุ่มที่โดนถามก็แบบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งตอบเหมือนตอบปัดๆว่าเออไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่สุดท้ายแบบจำนนต่อหลักฐานน่ะก็โดนอาจารย์ด่าไปนิดนึง พอถึงคิวกลุ่มผม present ทุกคนก็ present ตามที่ซ้อมไว้ตามปกติ ติดที่กูนิดหนึ่งกูง่วงแล้วแบบกูเบลอเพราะกูนอนไม่พอเว้ยก็เลย present ออกไปแบบติดติดขัดขัดๆจนเพื่อนต้องมาแตะหลังบอกว่าใจเย็นๆใจเย็นๆซึ่งสุดท้ายก็ผ่านไปได้ด้วยดีจนอาจารย์แม่งถามถามคำถามแล้วกูตอบไม่ได้ตอบแบบติดติดขัดขัดๆไอเสือเนี่ยก็คือแย่งไมค์แล้วเอาไปตอบเองเลยทำให้มันพอผ่านผ่านไปได้ พอถึงตอนจบคะแนนออกมาเต็ม ยี่สิบ กลุ่มผมได้ ยี่สิบเอ็ด ก็ถ้าสำหรับทุกคนมันก็ดูโอเคถูกไหมแต่ประเด็นคืออีก sec หนึ่งมันมีคนที่ได้ ยี่สิบสองเว้ยทำให้ใจหนึ่งคิดว่าไอ้หนึ่งคะแนนที่หายไปนี่กูเปล่าวะแต่อีกใจหนึ่งก็ <sighs> คือกลุ่มอื่นมันแทบจะไม่รอดกันแม่งได้สิบสาม สิบสอง อะไรอย่างเงี้ยกูได้ ยี่สิบเอ็ด ก็คือเยอะชิบหายแล้ว ทีนี้ก็จบจบเรื่องไปแล้ว แล้วผมได้อะไรจากไองานกลุ่มเวนตะไลนี่ อย่างแรกที่ผมได้เลย คือผมไปซ้อมการทำสไลด์ให้สวยขึ้น ดูวิธีการทำดู YouTube ดูอะไรให้แบบไอ้เหี้ยกูคือด้วยความที่รู้สึกว่าตอนนั้นอะกูโคตรเกรงใจที่แบบกูทำสไลด์ออกมาแล้วมันแย่แล้วเขาต้องมาแบบไล่แก้ทุกคนอะไรอย่างนั้นก็เลยนั่นแหละเออกูอาจจะไม่มี skill ด้านนี้จริงๆ ต้องไปฝึกมาเพิ่ม สองเลยคือไอ้บริษัทที่ผมหาไอ้ที่มันล้มละลายอ่ะผมก็เรียนรู้กับมันได้เยอะมากระดับหนึ่งเพราะแบบผมค่อนข้างที่จะลงลึกเลยว่าแบบเออล้มละลายได้ไง เขาโกงตรงไหนเออไอบริษัทนี้เขาโกงนั่นนะคือเขาโกงตรงไหนทำไมถึงหลอกนักลงทุนได้เป็นเป็นสิบเป็นร้อยก็โดยรวมก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างตราตรึงใจในทั้งด้านความเหนื่อย การพัฒนาตัวเองไปอีกขั้นหนึ่ง การผิดใจกันทางอ้อมนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าเป็นงานกลุ่มที่เรียกได้ว่าตราตรึงใจทั้งในด้านดีและไม่ดีแล้วกัน ก็สุดสุดท้ายนี้ก็ผมก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดี บ๊ายบาย